สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้ก็อยู่กับพ่อค้าอีกครั้งหนึ่งกับคลิปรีวิวสินค้า ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่จาก GTR เป็น GTR S60 ตัวนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูในคลิปเจาะลึกที่ตัวสินค้ากันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับ ตัวนี้เป็นสินค้าตัวใหม่จาก GTR นะครับ เป็นเลเซอร์ Bi LED รุ่น GTR S60 นะครับ ตัวนี้ต้องขออภัยนิดนึงแสงมันสะท้อนจากไฟหัวกล้องเดี๋ยวลองปิดไฟดูก่อนมันจะมืดไปป่ะไม่น่ามืดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังมีเงาสะท้อนอยู่เป็น GTR S60 นะครับ ตัวนี้เนี่ยบอกตรงๆว่าเข้ามาทำราคาในไทยเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับผมตัวนี้เนี่ยมีระบบ CAN bus ด้วยนี่นะ ระบุไว้นะครับ มีระบบ CAN bus ด้วยนะ แล้วก็เลนส์เนี่ยต้องเรียกว่าเป็น quad lens เลยลองมาดูที่ตัวสินค้ากันอันดับแรกเนี่ยตัวกล่องต้องบอกก่อนเลยว่าเขาทำมาได้พรีเมียมมากๆนะเนี่ยเวลาที่เราเปิดกล่องนะครับนี่ โอ้โหพรีเมียมมากนะครับ แล้วก็มีตัวโฟมบุไว้อีกทีหนึ่งแบบนี้โอเค เดี๋ยวลองดูอันนี้เรื่องกล่องเรา ไม่เจาะลึกกันขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้มาเจาะลึกในเรื่องว่ากล่องเนี่ย เป็นแบบไหนยังไงอะไรแบบนั้น เรามาดูที่ตัวสินค้ากันเลยดีกว่า ตัวนี้นะครับเป็น GTR S60 Laser by LED นี่ที่พ่อค้าบอกว่ามันเป็น quad lens เนี่ยเพราะว่าตัวเลนส์ของเขานะครับ ให้สังเกตดูนะ ที่ด้านหน้านี้นะ จะมีเลนส์ที่เป็นโมดูลเล็กๆเนี่ยถึง 3 โมดูลด้วยกันนะครับ และเลนส์ขนาดโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ 3.2 นิ้วนะครับ ผมจะมีตัวเลนส์ที่ ทำชิปหลักเนี่ยอยู่ที่ 1 ตัวเป็นขนาดใหญ่ตรงนี้นะ ส่วนโมดูลเล็กๆตรงนี้จะเป็นเลเซอร์สำหรับไฟสูงเท่านั้น มีโมดูลใหญ่และโมดูลเล็กอีก 2 ตัว นี่ตัวนี้พัดลมระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้ให้มาเป็นแบบ System Fan นะครับ ก็คือยิ่งอุณหภูมิสูง พัดลมจะยิ่งทำงานด้วยความเร็วรอบที่สูงขึ้น และมีท่อส่งอากาศตัวนี้ นี่มาที่ตัว ชิปเลเซอร์โดยตรงนะครับ อีก 2 ท่อแบบนี้นะ จริงๆมันเป็นท่อเดียวแหละ แต่ว่ามันยิงมาเหมือนคู่เหมือนของ Osram นะครับ ตัวงานสวยงามมากๆ ด้านล่างนะครับ ระบุสเปคไว้ชัดเจนเป็น GTR S60 นะตัวนี้ ตัวนี้หลายคนอาจจะสับสนนะครับ เพราะว่าตัวที่พ่อค้ารีวิวไปล่าสุดเนี่ยจะเป็น GTR S35 เนอะตัวนี้เนี่ยตัวเลขสูงกว่าเนี่ยมันจะเทพกว่าสว่างกว่าหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมเพียงแต่ว่าเป็นรุ่นใหม่กว่าเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ถ้าไปเทียบกับ GTR S35 Max มาสู้ไม่ได้นะครับผมติดตรงคำว่า Max นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น GTR S35 ตัวธรรมดาเนี่ยตัวนี้เหนือกว่านะครับ ตัวที่ S35 ตัวที่เป็น Blue Edition นะ ตัวนี้จะเหนือกว่าตัวนี้ก็เป็นสีฟ้าเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าถ้า S60 ออกเป็น GTR S60 Max มาเนี่ย มันจะสว่างกว่าตัวนี้หรือเปล่า แต่ว่าตัวนี้สู้ GTR S35 Max ไม่ได้นะครับผม ตัวนี้ระบบระบายความร้อนนะครับ จะเป็น Heat Sink นะ บวกด้วยพัดลมที่เป็น System Fan เป็นพัดลมอัจฉริยะ คือทำงานตามอุณหภูมิของตัวแผ่นเพจที่วางชิป LED นะครับ อัตราการกินไฟตัวนี้นะอยู่ที่ 45 วัตต์สำหรับชิปหลักนะครับ และมีเลเซอร์อีก 7 วัตต์สำหรับตัวไฟต่ำนะครับ ก็เป็น 52 วัตต์เนาะ ส่วนตัวไฟสูงนะครับ กินไฟอยู่ที่ 22 วัตต์โดยรวม 22 วัตต์นะครับก็คือจะเป็นตัว solenoid นะครับ solenoid ที่ทำงานไฟสูงเนี่ยตัวนี้จะกินไฟอยู่ที่ 10 วัตต์นะแล้วก็อีก 12 วัตต์เนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็นชิปเลเซอร์ตรงนี้นะครับเป็นชิปเลเซอร์พวกนี้นะตัวละ 4 วัตต์ ก็ถือว่ากินไฟน้อยนะครับสำหรับเลเซอร์ 4 วัตต์แต่ว่าใช้ถึง 3 ตัวด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้ไฟสูงเลเซอร์เนี่ยที่ค่อนข้างโหดและกว้างมากๆตัวนี้เราให้ดูเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องภายนอกนะครับส่วนเรื่องความสว่างเนี่ยเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูบนถนนนะครับแล้วก็จะรีวิวให้ดูที่แสงระยะใกล้กันก่อนด้วยนะครับว่าตัวนี้ให้ Cutoff แบบไหนแล้วก็ให้ความสว่างขนาดไหนนะครับในระยะใกล้แบบนี้ก่อนนะก่อนที่เราจะไปรีวิวให้ดูบนถนนไม่ต้องกลัวเรามีรีวิวบนถนนอยู่แน่นอนนะครับแต่ว่าเรามาดูแสงระยะใกล้กันก่อนเดี๋ยวตัวเนี้ยพ่อค้านะครับผมจะเทียบกับตัวโปรเจคเตอร์ติดรถมาจากโรงงานนะครับของ Toyota Hilux Revo Toyota Fortuner Isuzu D-Max Isuzu Mu X ปี 2020 นะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์ตัวเดียวกันหมดเลยแต่ตัวเนี้ยถอดมาจากToyota Hilux Revo ปี 2020 เนาะเราจะเรียกว่าเป็นโปรเจคเตอร์ของ Revo กันแล้วกัน จะมาเทียบกับตัวโปรเจคเตอร์ Revo นะครับว่ามันสว่างกว่า Revo ขนาดไหนถ้าเราเคยเห็น Revo หรือเห็น Fortuner D-Max Mu X ช่วงปี 2020 เนี่ยวิ่งบนถนนเนี่ยแล้วเราขับคู่กับเขาแล้วเรารู้สึกว่าไฟหน้าเขาสว่างขนาดไหนก็ลองเทียบกับตัวนี้ดูที่มันสว่างกว่านะครับว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานของเราหรือเปล่าลองเทียบดูนะครับโอเคเดี๋ยวพ่อค้าต่อสายแป๊บหนึ่งครับผม โอเคพ่อค้าต่อสายเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันตัวซ้ายมือของเราตัวนี้นะเป็นโปรเจคเตอร์ติดรถโรงงานของ Toyota Hilux Revo Fortuner D-Max Mu X ปี 2020 นะครับลองดูกันตัวนี้นะครับทำไฟต่ำเนี่ยได้ลักษณะแสงแบบนี้เลยตัวเนี้ยที่เราบอกว่ามันแยงตาเนี่ยทำไมมันถึงแยงตานะครับตัวนี้พ่อค้าเปิดไฟต่ำอยู่นะครับผมแล้วลองดูนะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับผม เห็นไหม นี่ปิดนะ เปิดนะปิดนะเปิดนะสังเกตนะครับมันมีแสงหลุดแสงฟุ้งขึ้นไปพอสมควรเลยทีนี้ลองดูตัว GTR S60 บ้างนะครับผมนี่เห็นไหม สว่างกว่านะครับแล้วตัวนี้เราพอที่จะมองเห็นเลเซอร์ได้ค่อนข้างชัดเจนนะเดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหมครับ มันมีจุดที่แสงเข้มอยู่ตรงกลางตรงนั้นคือเลเซอร์นะครับทำงานค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วลองดูนะครับว่าบนเพดานเกิดอะไรขึ้น ปิดนะครับเปิดนะครับปิดนะครับเปิดนะครับเห็นไหม มันไม่มีแสงที่ว่าส่องขึ้นไปนะครับแบบเห็นได้ชัดนะแต่ว่ามันมีบ้างอยู่แล้วเพราะว่ากระเบื้องเนี่ยมันเป็นพื้นมันนะมันก็จะมีการสะท้อนขึ้นไปแต่ว่าให้สังเกตดูนะครับเทียบกับรีโวเห็นไหม มันขึ้นไปเป็นแสงเลยไม่ใช่เงาสะท้อนนะครับแต่ตัวเนี้ยเราจะรู้สึกว่ามันสว่างขึ้นเพราะว่ามันถูกสะท้อนจากพื้นกระเบื้องด้านล่าง โอเคแบบนี้ลองดูนะพ่อค้าเปิด Toyota Hilux Revo ทิ้งไว้แบบนี้นะครับผม แล้วเปิด GTR S60 ทับ เห็นไหม มันสามารถที่จะกลบแสง Revo ได้หมดเลยทีนี้ถ้าเราเปิด GTR S60 ไว้ก่อนบ้างแล้วเปิด Revo ทับ เห็นไหมครับ มีแต่โดนกลืนนะครับแสงไม่สามารถที่จะกลบ GTR S60 ได้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวลองดูว่าเจ้าตัว Revo เนี่ยเขาก็เป็น Bi LED นะครับมีสูงต่ำในตัวเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวลองซูมดูใกล้ๆนะว่ามันต่างจากตัว S60 ยังไงนะครับ ตัวนี้คือ Revo นะ จะเป็นแบบนี้นะครับเป็น Bi LED ที่เปิดม่าน Solenoid Cut Off เฉยๆนะครับทีนี้ถ้าเป็น GTR S60 นะครับผมเวลาที่เรายกไฟสูง สังเกตเห็นไหมครับ เราจะเห็นแสงเนี่ยเข้มเป็นวงเลยตัวนั้นคือเลเซอร์นะครับที่ยิงออกไปด้วย Triple Module นะครับก็คือเป็นเลนส์อีก3เลนที่แยกต่างหากเนี่ยสามารถที่จะยิงเลเซอร์ออกไปได้ เข้มปืดเลยนะครับคือ ไฟสูงเนี่ยโหดมากๆบอกเลยนะครับตัวไฟต่ำเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่นะสำหรับ character แสงตัวนี้นะแต่ก็สว่างกว่าGTR S35 ที่เป็น Blue Edition นะครับผมลองดู แบบระยะไกลๆนะครับว่าเราจะเห็นไฟสูงเป็นแบบไหน เห็นไหม โอ้โหดมากๆนะครับผมตัวนี้เป็น ระยะใกล้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูว่าตัวนี้ทำค่าลักได้อยู่ที่เท่าไหร่ตัวนี้บอกก่อนนะครับว่าค่าลักตรงนี้มันไม่ได้ระยะมาตรฐานปกติระยะมาตรฐานเนี่ยการวัดค่าลักนะครับจะต้องอยู่ที่ 7.5 เมตรนะแต่ตัวนี้พ่อค้าถ่ายในสตูดิโอนะครับในห้องนะมันจะไม่ได้ 7.5 เมตรลองดู Revo ก่อนนะครับว่าได้ค่าลักที่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวลองมาเทียบดูกับตัว GTR S60 ตัวนี้ Revo นะครับทำได้อยู่ที่ 1,469 ลักนี่ 1,469 ลักเดี๋ยวทีนี้ลองดู GTR S60 บ้างนะครับว่าตัวนี้ทำค่าลักได้อยู่ที่เท่าไหร่ โฟกัสหน่อยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าพ่อค้าพูดเวอร์โฟกัสหน่อย7,520 ลักโอ้โห 7,520 ลักมากกว่ากันประมาณ6เท่านะครับผม ประมาณ6เท่าเลยค่าลักที่ทำได้สูงกว่า โอเคแบบนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่ามันเป็นการรีวิวที่ระยะค่อนข้างใกล้นะโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูแสงจริงบนถนนกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมเราก็อยู่กันที่เก่าเวลาเดิมนะครับผมที่หน้าบ้านพ่อค้าหลังเดิมนี่นะครับที่เดิมเลยที่ลูกค้าทุกคนเรียกร้องเลยว่าเวลาที่จะถ่ายรีวิวไฟเนี่ยจำเป็นจะต้องมาถ่ายที่นี่นะครับผมแต่ทีเนี้ยคลิปมันก็อาจจะไม่เหมือนในช่วงก่อนสักนิดนึงเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยพ่อค้าอยู่ตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะลากกล้องลากอะไรออกมาถ่ายตอนไหนก็ได้แต่ว่าตอนเนี้ยตัวพ่อค้าเองเนี่ยอยู่ที่ระยองนะครับเพราะฉะนั้นวิ่งมาถ่ายบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ได้ตรงตามกำหนดเวลาสักเท่าไหร่นะครับอย่างตอนนี้มันเพิ่งจะประมาณ6 โมงเองนะครับก็เดี๋ยวจะต้องรีบถ่ายรีบกลับแล้วเนาะ มันยังสว่างอยู่นะครับมันยังไม่ได้มืดเท่าไหร่แต่ว่ามันก็พอได้นะครับก็ดูจากไฟทางมันติดแล้วเนาะ เนี่ยไฟทางติดแล้วนะครับนี่ตัวนี้เสาไฟฟ้าต้นที่1นะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับต้นที่ 2 แล้วต้นที่3เนี่ยจะอยู่ตรงนู้นนะครับจะเป็นมุมกำแพงพอดีนะครับจึงเป็นสาเหตุที่ลูกค้าหลายคนเรียกร้องว่าเวลารีวิวไฟเนี่ยจะให้พ่อค้าเนี่ยมารีวิวตรงนี้ประจำเลยเพราะว่ามันเห็นถนนได้ชัดเจนระยะ test เนี่ยมันค่อนข้างไกล3เสาไฟฟ้าเลยนะครับเป็นเสาไฟฟ้ามาตรฐานนะไอ้ต้นซ้ายมือตัวนี้เราจะไม่ได้นับนะเพราะตัวนั้นเป็นเสาของ ที่ติดทำกันเองนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ระยะมาตรฐานเพราะเราก็จะนับเฉพาะเสาไฟฟ้าที่เป็นมาตรฐานพอ3เสาไฟฟ้าและสุดเสาไฟฟ้าเนี่ยเป็นกำแพงพอดีนะครับผมตรงนี้ก็เราอาจจะเห็นอย่างเงี้ยเหมือนบางทีมันดูมืดหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นไฟหัวกล้องมันมาปะทะอะไรมันก็ทำให้ด้านหน้าดูสว่างด้านหลังดูมืดนิดนึงแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันยังไม่มืดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ระยะเนี่ยเป็น3เสาไฟฟ้าแน่นอนนะครับแต่ไอ้ต้นที่3เนี่ยมันไม่ติดนะครับแต่ลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆพ่อค้าได้บางครั้งต้นที่3เนี่ยก็ติดแต่ต้นกลางเนี่ยไม่ติดนะลองไปย้อนดูได้บางทีก็ติดครบ3ดวง ลองมาดูกันนะครับตัวที่เรามาเปรียบเทียบเหมือนเดิมนะครับตัวซ้ายมือตัวนี้นะเป็นโปรเจคเตอร์ติดรถมาจากโรงงานของ Toyota Hilux Revo Toyota Fortuner Mu X D-Max ช่วงปี 2020 ขึ้นมาจะใช้เป็นโปรเจคเตอร์ตัวเดียวกันหมดเลยตัวขวานะครับเป็น GTR S60 ตัวใหม่ล่าสุดจาก GTR เดี๋ยวเราลองมาดูกันลองดูแสงเดิมๆโรงงานของ Toyota Hilux Revo ก่อนจะเรียกว่าเป็นของ Revo นะครับเพราะว่าตัวนี้ถอดมาจาก Revo เลยเราก็จะเห็นแสงประมาณนี้อย่างที่บอกนะตอนนี้มันยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่แต่ว่ามันก็จะเห็นแสงได้ชัดเจนเนาะ ประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่ารอให้มืดไม่ไหว <laughs> อยากจะรีบกลับแล้วมานานแล้วนะครับผม นี่ครับมีไฟสูงต่ำในตัวเป็นลักษณะแบบนี้เลยแม้กระทั่งยังไม่มืดนะช่วง6 โมงเย็นเองนะเรายังเห็นแสงไฟหน้าได้ชัดเจนขนาดนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวลองดูตัว GTR S60 เห็นไหมครับ แสงเนี่ยมันต่างจาก Revo เยอะมากๆเลยแสงเข้มมากๆและไฟสูงเนี่ยที่เป็นแบบ Triple Laser เนี่ยมันให้แสงที่พุ่งมากๆนะครับแล้วมันยิงออกไปถึง3จุดเนี่ยเพื่อไปรวมกันในจุดเดียวเนี่ยเพราะฉะนั้นแสงมันจะค่อนข้างเข้มมากๆนะ แล้วมันก็จะให้เลเซอร์ที่ค่อนข้างกว้างนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดไฟสูงใส่ใครเนี่ยบอกเลยครับมีโอกาสตาบอดได้เลยนะลองดูนะอันนี้อาจจะ ไกลนิดนึงเดี๋ยวพ่อค้าจะลองซูมก็ให้ดูใกล้ๆนะครับว่าเลเซอร์เนี่ยมันพุ่งไปกองขนาดไหนเห็นไหมครับ ดวงเลเซอร์เนี่ยมันจะค่อนข้างกว้างมากๆเพราะว่ามันเป็น triple laser lens triple module เลยนะครับก็คืออย่างที่พ่อค้าให้ดูในสตูตอนแรกเลยเห็นไหมว่าเลนส์ของเขาเนี่ยมีเลนส์เลเซอร์เนี่ยถึง3ชุดด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยครับผมไฟสูงเนี่ยโหดมากๆโอเคเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าถ้าเราเปิด Toyota Hilux Revo ทิ้งไว้แบบนี้นะครับแล้วเปิด GTR S60 ทับมา เห็นไหมแสงเนี่ย มันกลบ Revo ได้ทั้งหมดเลยและท้องแสงเนี่ยลึกกว่า Revo นะครับผมเห็นไหม กลบได้หมดเลยแล้วเรื่องความกว้างของแสงเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้หนี Revo สักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า character แสงของ Revo เนี่ยเขาออกแบบมาให้กว้างเป็นพิเศษนะครับแต่ตัว GTR เนี่ยอาจจะไม่ได้ออกแบบมาให้กว้างขนาดนั้นแต่ ก็แทบจะไม่น้อยหน้า Revo เลยนะครับและแสงเนี่ยสามารถกลบ Revo ได้ทั้งหมดเลยนะครับโดยเฉพาะไฟสูงเนี่ย ที่มันต่างจาก Revo มากๆเลยเพราะ Revo เนี่ยทำเพียงแค่ม่าน solenoid Cutoff เพื่อยกไฟสูงเห็นไหมครับพอพ้นระยะกำแพงไปเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันเป็นป่านะครับมันจะเหมือนแสงตัดอยู่แค่นั้นเลยแต่จริงๆแล้วมันยกสูงกว่านั้นนะแต่ว่าเราเห็นได้แค่กำแพงเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว GTR S60 นะครับสังเกตดูเห็นไหมเราสามารถที่จะมองเห็นต้นไม้ในป่าด้านหลังได้เลยเพราะแสงเนี่ยมันพุ่งทะลุทะลวงไปมากกว่ากันเยอะมากๆนะครับผมสำหรับตัวไฟสูงต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยไฟสูงเนี่ยกินขาด ตัว GTR S35 ที่เป็น Blue Edition เลยนะครับผมแต่ไฟต่ำเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หนีกันเท่าไหร่นะครับแต่ด้วยราคาที่ safe กว่าค่อนข้างเยอะ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวที่เหลือเราไปต่อกันในสตูครับผม โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่เราเห็นแสงจริงบนถนนไปแล้วนะครับต้องบอกว่าตัวนี้ทำแสงออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับด้วยความที่ว่าชิปเลเซอร์ของเขาเนี่ย แยกออกมาเป็น3ชิปแบบนี้นะครับผมแล้วก็ ด้วยการระบายความร้อนที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเนี่ยบอกเลยว่าเปิดไฟไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยรู้สึกได้ว่ามันแค่อุ่นๆเท่านั้นเองนะครับสามารถที่จะเอามือจับกำในจุดที่บริเวณที่ร้อนสุดเนี่ยคือช่วงหลังพัดลมเนี่ยสามารถจับได้สบายเลยนะครับไม่ได้รู้สึกร้อนเลยและเลนส์ตัวนี้นะครับเป็น HD เลนส์ขนาด 3.2 นิ้วตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าจะซื้อไปติดตั้งเองเนี่ยจะบอกว่ามันอาจจะค่อนข้างติดตั้งยากนะครับด้วยความที่ว่ามันไม่สามารถที่จะสวมกับรถที่เป็นหลอดไฟเดิมๆมาจากโรงงานเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับแต่สามารถที่จะติดตั้งแทนรถที่เป็นโปรเจคเตอร์มาจากโรงงานแล้วเนี่ย ได้ง่ายนะครับก็แล้วแต่ลูกค้าเลยแต่ถ้ามาติดตั้งที่ร้านตัวนี้นะครับราคาโปรโมชั่นตอนนี้ต้อนรับปี 2024 นะคือโปรโมชั่นเนี่ยยาวไปจนถึง สิ้นเดือนมกราคมปี 2024 นะครับราคาจะอยู่ที่ 13,900 บาทพร้อมติดตั้งกับรถเกือบจะทุกรุ่นนะครับแต่ว่ารถบางรุ่นที่อาจจะต้องใช้อุปกรณ์ติดตั้งที่มัน พิเศษกว่ารุ่นอื่นนะครับอย่างเช่นรถบางรุ่นเนี่ยตัวนี้อาจจะไม่สามารถที่จะผ่าน CAN bus ได้นะครับเพราะว่า วัตต์ CAN bus เนี่ยของรถบางรุ่นเนี่ยอาจจะสูงเกินไปสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะไม่ผ่านนะครับอาจจะต้องใส่กล่อง CAN bus ที่เป็นกล่อง CAN bus แท้นะไม่ใช่การเอา relay Bosch ไปเดินนะครับจะใส่กล่อง CAN bus แท้ไปเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหรือรถบางรุ่นที่อาจจะต้อง ใช้อุปกรณ์เปิดโคมพิเศษนะครับเป็นน้ำยาในการเปิดโคมเป็นกาวแข็งเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่สำหรับรถรุ่นที่เป็น standard ทั่วๆไปนะครับสามารถที่จะติดตั้งได้เลยในราคา 13,900 บาทนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอสำหรับเจ้าตัวนี้ตัวที่นำมาถ่ายคลิปแล้ว1ข้างนะครับอีก1ข้างเป็นของใหม่นะตัวนี้เป็นของใหม่ยังไม่เคยเปิดไฟนะครับผมอุปกรณ์อื่นๆทุกอย่างในชุดเนี่ยเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยมีแค่ตัวโปรเจคเตอร์ตัวเดียว ที่ถ่ายคลิปแล้วนะครับเราขายไปเลยทั้งชุดนะครับพร้อมอุปกรณ์อื่นๆเป็นของใหม่หมดเลยนะราคาอยู่ที่ 12,000 บาทมีแค่คู่เดียวเท่านั้นตัวนี้ใครจะเอารีบทักมาได้เลยนะครับมีแค่คู่เดียวส่วน 13,900 บาทยังเหลืออีก24 คู่นะครับผมคือ1ลังมี25 คู่นะครับตอนนี้เพิ่งลงของมา1ลังนะครับอย่าชะล่าใจนะครับเพราะว่าตอนนี้ ไม่ใช่ Osram CPI Laser Gen 2 นะครับของขาดแล้ว เพราะว่าขายดีมากๆนะครับพ่อค้าลง25 คู่บอกเลยว่าใช้เวลาขายไม่ถึง10 วัน หมดนะครับหมดเกลี้ยงเลยตอนนี้ GTR ไม่ใช่ GTR Osram CPI Laser Gen 2 ของขาดตลาดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้อย่าได้ชะล่าใจไม่แน่นะครับไม่แน่อาจจะขายดีเพราะว่าราคาเนี่ยดีมากๆเลยนะครับถ้าของหมดเนี่ย ลูกค้าบางที walk in เข้ามาติดตั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้อาจจะต้องมองเป็นตัวอื่นไปนะครับผมแล้วก็ราคาอาจจะแรงกว่านี้แต่แสงเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่านี้ด้วยซ้ำอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมตอนเนี้ยพ่อค้าเนี่ยได้ทำช่องใหม่อีกช่องนึงนะครับได้บอกลงไปในหลายๆคลิปแล้วล่ะเป็นช่องทำทุกอย่าง Channel นะครับอยากจะฝากลูกค้าทุกคนเนี่ยรบกวนไปกดติดตามช่องใหม่ให้ทีเราจะมีของแจกในนั้นนะครับถ้าช่องเปิดสร้างรายได้ได้แล้วไม่ว่าจะเป็นโปรเจคเตอร์ที่เราขายกันที่ร้านเนี่ยนะครับชุดที่เรารีวิวแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้มาขายเป็นมือสองอาจจะมีจัดกิจกรรมแล้วแจกกันไปเลยนะครับแต่ว่าขอให้ช่องเนี่ยเปิดสร้างรายได้ได้ซะก่อนนะครับตอนเนี้ย500 กว่า sub นะครับยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้นะรู้สึกว่าจะ 1,000 sub ถ้าจำไม่ผิดนะครับช่องนั้นอาจจะเป็นคอนเทนต์ล้วนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปเล่าเรื่องนะครับหรือว่า คลิปรีวิวอะไรต่างๆหรือเป็นของที่เราซื้อมารีวิวเนี่ยอย่างพวกเครื่องมือช่างหรืออะไรเงี้ยบางทีเราซื้อมารีวิวแล้วเราอาจจะไม่ได้ใช้งานเพราะว่าอาจจะเหมาะกับพ่อบ้าน DIY มากกว่านะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ย ไว้เดี๋ยวจะพาดูเครื่องมือแล้วกันว่าพ่อค้าเนี่ยใช้เครื่องมือยังไง โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้เท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับทั้ง2ช่องเลยนะครับทั้งช่อง Boad Projector และช่องทำทุกอย่าง Channel แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like.